วันนี้เราจะมาพูดเรื่องประเภทบทเพลงสากล
ประเภทของบทเพลงสากล ในดนตรีสากลสามารถแบ่งได้สองประเภท คือ บทเพลงคลาสสิกและบทเพลงนอนคลาสสิคอล ในแต่ละประเภทมีแนวดนตรีที่แยกย่อยลงไปในแต่ละรูปแบบ ของการใช้งานและยุคสมัย บทเพลงคลาสสิก เพลงคลาสสิก คือ ดนตรีประเภทที่ได้รับความนิยมมายาวนาน มีเอกลักษณ์ มีเสน่ห์ในรูปแบบเฉพาะตัว โดยประเภทของเพลงคลาสสิกมีดังนี้ 1. เพลงโซนาต้า คำว่าโซนาต้ามาจากภาษาอิตาลี มีความหมายว่าทำให้เกิดเสียงเป็นเพลงที่ประกอบด้วยท่อนเพลงที่แตกต่างกัน 3 หรือ 4 ท่อน และเป็นเพลงที่ประพันธ์มาสำหรับดนตรีเครื่องดนตรีชิ้นเดียวหรือ 2 ชิ้น เช่น เปียโนโซนาต้าที่เล่นด้วยเปียโนชนิดเดียว แต่ในเครื่องดนตรีชนิดอื่นที่มีเสียงประสานน้อยแนว เช่น ไวโอลิน วิโอลา จะต้องมีเปียโนบรรเลงคลอประกอบ แต่ตัวเอกอยู่ที่เครื่องดนตรีชนิดนั้นๆ ที่บรรเลงทำนอง โดยมีโครงสร้างเพลงที่เป็นแบบฉบับเรียกว่าโซนาต้าฟอร์ม เป็นบทเพลงที่เน้นการบรรเลงโดย บรรเลงของดนตรีไม่กี่ชนิด ไม่กี่ชิ้น แต่เน้นความโดดเด่นอยู่ที่การนำเสนอท่วงทำนองและการประสานเสียงโดยเครื่องดนตรีเพียงชนิดเดียว เพลงโซนาต้าที่ควรรู้จัก เช่น มูนไลท์โซนาต้า โดยเบโธเฟน
เพลงซิมโฟนี เป็นบทเพลงที่บรรเลงด้วยวงออร์เคสตรา มีเครื่องดนตรีครบทุกประเภท ถือกำเนิดในยุคคลาสสิก รูปแบบการประพันธ์ซิมโฟนีส่วนใหญ่เป็นรูปแบบซิมโฟนีแบบคลาสสิก โดยซิมโฟนีในแต่ละบทนั้นจะประกอบด้วยท่อนที่ให้อารมณ์แตกต่างกัน ท่อนที่หนึ่ง จังหวะเร็ว บางครั้งอาจช้าเพื่อสร้างความลึกลับ ท่อนที่สอง จังหวะช้า หวานหรือเศร้า ท่อนที่สาม มินูเอต คือจังหวะเต้นรำที่นิยมในคริสต์ศตวรรษที่18 หรือสเก็ตโช ที่เป็นเพลงลีลาสนุกสนานตลกขบขัน ท่อนที่สี่ ฟินาเล่ เป็นท่อนจังหวะเร็วและมีชีวิตชีวา เพลงซิมโฟนีที่ควรรู้จัก เช่น ซิมโฟนีหมายเลข94 เพลงคอนแชร์โต ถือกำเนิดตั้งแต่ยุคบาโรก เป็นบทประพันธ์เพลงที่กำหนดให้เครื่องดนตรี เดี่ยวมีบทบาทเด่นเล่นเคียงคู่กับวงดุริยางค์ เครื่องที่บรรเลงเดี่ยวอาจมีเพียงเครื่องเดียวหรือตัวเอก มีเครื่องเดี่ยวหลายชิ้น โดยแต่ละชิ้นมีแนวบรรเลงเป็นของตัวเอง ล้อรับกันเองระหว่างกลุ่มเครื่องดนตรีที่บรรเลงเดี่ยวและเคียงคู่กับวงดุริยางค์ด้วย โครงสร้างมาตรฐานของเพลงคอนแชร์โต ประกอบด้วยท่อนเพลงสามท่อน โดยท่อนแรกมีลีลาและจังหวะรวดเร็ว ตามด้วยท่อนกลางที่มีลีลาช้าอ่อนหวาน และปิดท้ายด้วยรวดเร็วโลดโผน และยังมีพัฒนาการแยกย่อยเป็นหลายประเภท ขึ้นกับลักษณะของการบรรเลงเดี่ยวและการตัดกันของกลุ่มเสียง
เพลงเอทูด ชื่อเพลงประเภทนี้เป็นภาษาฝรั่งเศส หมายถึงแบบฝึกหัด เป็นเพลงที่นักประพันธ์เพลงแต่งขึ้นเพื่อให้ลูกศิษย์ของตนได้ฝึกหัดเพลงที่มีทักษะในการเล่นให้สูงขึ้น โดยส่วนใหญ่จะเป็นทักษะเฉพาะทางของแต่ละเครื่องดนตรี ปัจจุบันเพลงเอทูดถือเป็นเพลงประเภทหนึ่งที่เป็นเพลงบังคับของการแข่งเปียโนโดยทั่วไปในสากล โดยเฉพาะเวทีระดับโลกอย่างเปียโน โชแปง คอมเพทิชัน เพลงเอทูดที่ควรรู้จัก เช่น เดอะซิมโฟนิก เอทูด โอพี 13 โดยชูมาน เพลงโอเวอร์เจอร์ คือบทเพลงที่บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีเพียงชนิดเดียว เทียบได้กับเพลงโหมโรงของไทย แต่งขึ้นเพื่อใช้สำหรับบรรเลงนำก่อนการแสดงดนตรีหรือโอเปร่า ลักษณะของโอเวอร์เจอร์จะแสดงถึงบรรยากาศโดยรวมของดนตรีและโอเปร่าที่จะแสดง เพลงประเภทนี้มีเพียงท่อนเดียวและใช้ระยะเวลาในการบรรเลงเพลงสั้นๆ ประมาณ 5-10 นาที บทเพลงนอนคลาสสิคอล หรือประเภทเพลงที่ไม่ใช่เพลงคลาสสิก มักจะใช้ในการอธิบายถึงดนตรีแจ๊ส ป๊อป โซล และแนวอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นภายในยุคอุตสาหกรรมดนตรี โดยมุ่งเน้นไปยังกลุ่มของหนุ่มสาว เนื้อหาสาระของเพลงมักจะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนทั่วไป เรื่องความรัก การทำมาหากิน การดำเนินชีวิตของหนุ่มสาว เพลงบลูส์ เป็นเพลงที่กำเนิดมาจากชาวแอฟริกันอเมริกาผิวสีที่ถูกต้อนมาขายเป็นทาส เพื่อให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสจึงมารวมตัวกันเล่นดนตรีในงานศพของคนผิวสีด้วยกัน เพื่อระบายความต่ำต้อยผ่านเสียงดนตรี คือ กีตาร์ที่มีสำเนียงเศร้าสร้อย เสียงร้องที่แหบพร่า อาจมีการใช้เครื่องเป่าอย่างฮาร์โมนิกา และยังได้รับความนิยมจากทั่วโลก ทำให้เพลงบลูส์เกิดการผสมผสานกับเพลงประเภทอื่น ๆ ศิลปินเพลงบลูส์ที่ควรรู้จักคือ B.B. คิง โรเบิร์ต จอห์นสัน
เพลงแจ๊สมีต้นกำเนิดเช่นเดียวกับดนตรีบลูส์ คือมาจากชาวแอฟริกันอเมริกันที่สืบเชื้อสายมาจากชนชาวผิวสี โดยเฉพาะในแถบรัฐนิวออร์ลีนส์ ซึ่งเป็นเสมือนเมืองหลวงของดนตรีแจ๊ส โดยพัฒนาจากรากฐานของดนตรีบลูส์ บวกกับลักษณะการเล่นดนตรีหรือขับร้องแบบด้นสดของชาวแอฟริกัน ทำให้ดนตรีมีความสดใสมากขึ้นและมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ในยุคเริ่มแรก ดนตรีแจ๊สมีวิธีการบรรเลงที่เรียกว่าแร็กไทม์เกิดขึ้นก่อน จากนั้นพัฒนามาเล่นแบบสวิง ศิลปินเพลงแจ๊สที่ควรรู้จัก เช่น หลุยส์ อาร์มสตรอง เพลง R&B ชื่อเต็มคือ ริทึมแอนด์บลูส์ เป็นเพลงที่ผสมผสานระหว่างแจ๊ส บลูส์ กอสเปลเข้าด้วยกัน แทนที่คำว่าแรปมิวสิกที่เคยถูกใช้มาก่อน โดยริเริ่มมาจากชาวแอฟริกันอเมริกันผิวสี ภายหลังได้ครอบคลุมนิยามของเพลงประเภทนี้ไปถึงเพลงประเภทโซลและฟังก์ โดยช่วงยุคทศวรรษที่ 1960 เพลงแนว R&B มีรูปแบบไปทางกอสเปลรวมถึงโซล และเริ่มมีศิลปินผิวขาวทำเพลงแนวนี้ เรียกว่า บลูอายโซล เพลงฮิปฮอปหรือแรปมิวสิก เป็นเพลงอีกประเภทที่มีรากฐานแท้จริงมาจากคนผิวสีอย่างเห็นได้ชัดที่สุด เพราะเป็นดนตรีที่มาจากการพร่ำบ่นระบายออกมาเป็นกลอน โดยไม่จำเป็นต้องมีดนตรี สามารถใช้เสียงที่เกิดจากลำคอให้จังหวะได้เรียกว่าการทำบีทบ็อกซ์ เนื้อหาค่อนข้างเปิดเผย โผงผาง อาจมีคำด่าทอ ถ้อยคำหยาบคาย ต่อมาได้พัฒนานำเอาการร้องแรปนี้มาผสมเข้ากับดนตรีอย่างอื่น โดยเฉพาะในดนตรี R&B และดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ มีการแสดงสด การร้องแรปพร้อมกับเครื่องเล่นแผ่นเสียง หรือเทิร์นเทเบิล ศิลปินเพลงฮิปฮอปที่ควรรู้จักคือ นิกกี้ มินาจ เพลงคันทรี เป็นเพลงแนวที่ได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะทางตอนใต้และบริเวณเทือกเขาแอปพาลาเชียน ตั้งแต่ยุคทศวรรษที่ 1920 ซึ่งเป็นประเภทเพลงที่พัฒนามาจากเพลงของพวกคาวบอยและแนวอื่น ๆ ในสมัยนั้น ภายในยุคทศวรรษที่ 1960 ก็ได้มีความพยายามนำเพลงเข้าอุตสาหกรรมดนตรี ด้วยการผสมผสานเพลงแนวป๊อป ร็อก หรือแจ๊สเข้าไปด้วย เกิดเป็นแนวเพลงย่อย ๆ ลงไป ศิลปินคันทรีที่ควรรู้จัก เช่น แฮงค์ ทอมป์สัน
เพลงร็อก หรือเพลงร็อกแอนด์โรล เป็นดนตรีประกอบด้วยกีตาร์ เบส กลองชุด เป็นเครื่องดนตรีหลัก ดนตรีเน้นความหนักแน่นและสนุกสนาน ถูกคิดค้นในคริสตศตวรรษที่ 60 โดยการนำการร้องเสียงสูงของดนตรีเพลงบลูส์ของคนผิวสีมาผสมผสานกับทำนองสนุกสนานของเพลงคันทรีของคนผิวขาว ถือเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ศิลปินต้นแบบของเพลงประเภทนี้คือ เอลวิส เพรสลีย์ ได้รับการยกย่องให้เป็นราชาเพลงร็อกแอนด์โรล ภายหลังในทศวรรษที่ 1970 ดนตรีร็อกได้พัฒนาออกเป็นสองแนวทางคือซอฟต์ร็อกกับฮาร์ดร็อก เพลงป๊อป เป็นเพลงที่มีทำนองฟังง่ายและติดหู ดนตรีไม่สลับซับซ้อน เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร ในช่วงทศวรรษที่ 1950 โดยคำว่าป๊อปย่อมาจาก ป๊อปปูล่า ส่วนมากเนื้อหากล่าวถึงเรื่องราวที่คนนิยมชมชอบ เช่นความรัก โดยรวมได้ว่าดนตรีทุกประเภทเป็นดนตรีป๊อป เพียงแต่ได้รับความนิยมต่างกัน โดยทั่วไปพื้นฐานของเพลงป๊อปจะมีความยาวไม่มาก ใช้ท่อนเพลงซ้ำๆเพื่อให้คนติดหู ภายหลังได้มีการนำเอาองค์ประกอบของดนตรีแนวอื่นมาผสม จนเกิดเป็นดนตรีแนวแยกย่อยที่เรียกตามการใช้งาน ลักษณะการขับร้องบรรเลงผสมผสานนั้นๆ ศิลปินที่เพลงป๊อปควรรู้จัก เช่น ไมเคิล แจ็กสัน
เพลงเวิลด์มิวสิก เป็นดนตรีที่สะท้อนวัฒนธรรมของกลุ่มคน จะเป็นเพลงร้องหรือเพลงบรรเลงก็ได้ โดยทั่วไปจะสืบทอดมารุ่นสู่รุ่น ภายหลังมีการผสมผสานระหว่างดนตรีต่างวัฒนธรรม หรือต่างชนิดดนตรีกัน ซึ่งเป็นผลจากการที่นักดนตรีได้มีโอกาสสัมผัสแนวดนตรีจากต่างวัฒนธรรมมากขึ้น และนำมาประพันธ์ขึ้นใหม่ในเทคนิคที่ตนเองถนัด ทำให้เกิดสำเนียงดนตรีแบบใหม่ ศิลปินเวิลด์มิวสิกที่คนรู้จัก ราวิช แชงเกอร์ เพลงอิเล็กทรอนิกส์ เป็นดนตรีที่ใช้เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ในการผลิตผลงานเพลงขึ้นมา หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ดนตรี ซึ่งปัจจุบันดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ถูกใช้ในหลากหลายแนวทาง เช่น ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์แดนซ์ หรือที่เรียกย่อๆว่า EDM เป็นดนตรีที่ใช้เปิดในสถานบันเทิง โดยเพลงประเภทนี้ในการแสดงสดทั่วไปจะใช้ผู้ควบคุมการเปิดเพลงที่เรียกว่าดีเจ ทำหน้าที่ผสานร้อยเรียงเพลงให้ต่อเนื่องกัน เรียกว่าการมิกซ์เพลง เพลงประเภทนี้ได้รับความนิยมในประเทศกลุ่มยุโรป ตั้งแต่ยุคปลายทศวรรษที่ 1980 ถึงปัจจุบัน ส่วนทั่วโลกเปิดรับเมื่อต้นทศวรรษที่ 2010 ศิลปินเพลงอิเล็กทรอนิกส์ที่คนรู้จักเช่น ดาฟท์ พังก์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ